สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ปลาน้อย
ปลาน้อยใส่ลูก
ปลาหัง
โอ้
ปลา น่ะมันรอ
พ่อน้องแทนลงหนองพี่น้อง หนองก็บ่แม่นหนองตัวเอง ลักลงหนองพี่น้องเอ้ย ลักลงหนองแม่เฒ่าพี่น้อง เอา ลักลงหนองแม่เฒ่าเนาะ ลูกชายก็ไปเสริมหล่อมา เฮาก็นอนตื่นพี่น้องเอ้ย เสื้อยังใส่ตัวเก่าอยู่ เฮ็ดได้ลูก บ่ ถูหญ้าได้ไหมลูก ถูหญ้า
มาใน
โดย มาเฮา มาหำ
มาใน
โดย ถูหญ้าได้ไหมลูก ถูหญ้าได้ไหม แม่น้องแทนนั่งอยู่ฮ่มพี่น้องเอ้ย เอาพ่อน้องแทนน่ะอยู่หนองแดด โอ้ย เป็นตาซังแท้เลยพี่น้องเอ้ย พู้น ตกได้ลูก ตก ตก ตกหัวพาดลงไปหั่นน่ะ บัดขี้ไห้น่ะนะ จังแม่นหยัง ตัดผมน่ะเนาะ บัดความไห้เพิ่นน่ะ จังแม่นหยัง ความไห้ความดื้อเพิ่นน่ะ พ่อน้องแทนเพิ่นกำลังขึ้นไปอันเซาขี้เหยื่อพี่น้อง นั่นงัวฮ้องน่ะ เห็นพ่อบ่ ใช่พ่อ
คน พ่อเฮา
พ่อเฮา พ่อข้อย
พ่อข้อย
โดย
พ่อข้อย มันตายแล้วบ่
จากพ่อน้องแทนขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นแต่หนองมาแล้วกะ อันนี้พี่น้อง ป้าเพิ่นกำลังขั่วข้าวคั่ว ขั่วข้าวคั่ว เพิ่นสิเฮ็ดลาบปลาพี่น้องเอ้ย
หลุด
อันเนี้ยพากเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นกำลังขั่วข้าวคั่วพุ้น ขั่วข้าวคั่ว ไคกว่าขั่วหมากพริกอยู่ได๋ บ้า เกือบขวบ กำลังเริ่มตำข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วเพิ่นเบิดเพิ่นว่า
มึงอย่าดื้อหน้าแทน ห่วย
เพิ่นกำลังเอาลงโคกพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วลงไปเลยบัดนี้นะ
หมอบ่ใส่เช็ดอะไรไว้ลาบลาบผู้ลาวลาบผู้ไทย
อันนี้ลาบผู้ไทยบ่
ลาบผู้ลาวเขาบ่ใส่ข้าวคั่ว
เอาอี
บัดจะปรุงเขาจังใส่
แม่นเฮาก็ลาบนั่นน่ะแหละ อ๋ออันนี้ลาบผู้ไทย อ๋อฟังเอาเด้อพี่น้องอันนี้ลาบผู้ไทยพี่น้อง เกลือเอ้ย เม็ดใหญ่เหลือเกิน
โอ้ยแล้วตับมันยา
เพิ่นกำลังเริ่มพี่น้อง อ๋อใส่ข้าวคั่วใส่มะพริกเกลือลงไปพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย
หั่น
หลังจากพ่อน้องแทนขึ้นมาแล้วก็มาเอามาให้ป้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดก็แบ่งกันกิน แล้วก็เลยเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดซะเพิ่นผู้เฮ็ดแซ่บพี่น้องเอ้ยแมวแทนเฮ็ดบ่แซ่บ เฮาน่ะลาบ เฮานั่นตำละเอียดแล้วก็เอาน้ำใส่เอาอัน น้ำใส่ขลุ่นขลุ่นมันขึ้นแล้วก็อาจจะเอาข้าวคั่วหัวหอมใส่ เพิ่นกำลังตำให้มันละเอียด ได้บ่ปลาโคกหนึ่งนี่ สองโตพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบโคกอันสองโตกะ เพราะว่าหาลาบแล้ว เดี๋ยว น้ำอันน่ะเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้แต่ว่า
ย่างนี้ตำละเอียดแล้วก็ไปหาเอาหอมมาซะก่อน ที่มาปลุกมันยัง
กำลังเริ่มเอาน้ำลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ลาบแบบผู้ไทยพี่น้องป้าเพิ่นว่า ลาบแบบลาวนั่นบ่ได้ใส่ข้าวคั่วมาพริกก่อนเพิ่นว่า
แทนอยู่หรือเปล่า
เล่นน้องเขาอัน แบง น้องนายใหญ่อาบน้ำพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่ แล้วปานนั้นนะ จับเนี่ยเขากกใหม่เขากกจิก กกจิกแคมกกกอกนะ กกใบกอกกำลังป่งปานนั้นนะ
ผักไห้ลุ่มนะงามงาม ลุ่มนาลุงสมนะนาลุงสมนะ ไปลงไปเอาให้
อาหารแลงพี่น้องก็คือลาบปลาผู้ไทยพี่น้อง
ขัวยังบ่ดำ มันบ่อยากดำค่ะ
หึ
ขัวมันบ่อยากดำว่ะ
อันนี้คือหอมเสริมพี่น้อง แม่น้องแทนไปขอนำแม่อ่อนมาบางใดนี่ นำเจอ่อน น้องแทนเล่นนำเขาอ้ายแบงค์ เขาน้องแบงค์อยู่
บ่ได้ซีมน้ำต้มจังว่าจางเนาะ ว่าอยู่นี่
กำลังเริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง มื้อแลงนี่บ่มีหยังกิน มีแต่ลาบปลานี่พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาเนาะ ได้ที่ขะล้นแล้วบาด
มันบ่อยากดำเท่าใดนะ แทนก็ขัวบ่ดำเนาะ
ลอยเล่นน้ำบ่ลูก โอ้ย มุมเมาคือกันกับน้องนั่นแหละ น้องกับมุมเมา จักเฮาลาบปลา เฮาบ่เคยว่าสิหาอันข้าวคั่วดำกับขั่วนะ
บ่ดำมัน มันจะขาว เอาใส่อีกด้วย ข้าวคั่วเลย ใส่พริกอีก
กำลังได้ที่พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศอันท่งไฮ่ท่งนากะ ค่ำมากกะงัวควายหลายพี่น้องเอ้ย เห็นอันเขากำลังมาซื้องัวกันพี่น้อง ซื้องัวขาอันเฮ็ดบุญบ้านพี่น้องเอ้ย บุญบ้านกะ เฮ็ดบุญบ้าน โทรศัพท์กะบัดมืดบัดแจ้งพี่น้องเอ้ย งัวไผ งัวอีเลอดีบ่ เพิ่นกำลังมาเบิ่งงัวพี่น้องนั่นเด้งัวก็ยืนอยู่นั่นแหละนั่นเด้นะงัวแดงๆนะ
มันจะเป็นหนีเป็นซีนไปได้ได้โอ้ยเอาแต่ยากนะ
เจ๊ยังปะ
ลาบปลา
ไปลงลงลง
เอาขี้มันใส่น้ำติปะ
อย่าลงมาได้ลูกอย่าขึ้นมาได้ลูกแม่แล้วอะไรนี่
ใส่หอมเสริมลงไปแล้วพี่น้องใส่สะระแหน่นะพี่น้องเดี๋ยวหอมเสริมเพื่อแม่น้องแท้แม่น้องแท้นั่นหอมเสริมนาน หอมเสริมน่ะมันคืออีหยังผัดว่าอี
เอาซีมดูทอน
ให้เฮาซิมเบิ่ง
มา
ตัวจางทอน เนาะ
จางหน่อยหนึง นะลูก หน้าใหญ่เอ้ย
ลาบป่า หัวเพชรยุบบ่เพชรเนาะ ได้อีก
มาสองเดือน
รัวๆพี่น้องแซ่บๆพี่น้องเอ้ยลาบผู้ไทยพี่น้องลาบป่าแบบ ลาบป่าของผู้ไทยพี่น้องสูตรผู้ไทย ของแซ่บของนัวพี่น้องเอ้ยเมื่อแมงแทนก็สิขัวนำ ขัว
หยุดหยุดหยุดลูกหยุดหยุดหยุด
ลาเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดรับส้มส่องน้องแทนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด รับชมส่องน้องแทนให้กำลังใจน้องแทนหน่อยเนาะน้องแทนบ่ได้กินเงินเดือน2 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย กะ
อย่าเห็ดได้ร้อยอย่าเห็ดได้ลูก
ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ